สวัสดีค่ะทุกคน นานแล้วนะคะ ไม่ได้มาลงคลิปให้ชมกันเลยจ้า มัวแต่ไปพักผ่อนนะคะ วันนี้แอดมินก็มี ลายนี้มาฝากกันนะคะ มาถักกันเลยจ้า สำหรับไหมนะคะ แอดมินก็เหมือนเดิมนะคะ ใช้ไหมคอตตอนนะคะ เทียบเท่าเบอร์สิบหกนะคะ แล้วก็ ไหมคอตตอนนะคะ เทียบเท่าเบอร์สิบหกนะคะทุกคน แล้วก็เข็มก็ใช้เบอร์เบอร์สี่นะคะ แล้วก็มีกรรไกรไว้ตัดนะคะ เดี๋ยวเรามาขึ้นต้นโซ่กันเลยนะคะ โดยการขึ้นต้นโซ่สิบสองค่ะ นี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง แล้วก็ทำสี่ ก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วต่อไปนะคะ เพื่อนๆทำ อ่า ทำโซ่หนึ่งนะคะ แล้วก็ทำ X นี่ค่ะ คือจุดเริ่มต้นของเรานะคะ แล้วต่อไปทำโซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ทำ X ห้าครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ทำ X ห้าครั้ง นะคะ แล้วก็ ห้า x หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วต่อไปก็ทำ x ห้าครั้ง แล้วก็เหมือนเดิมนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ทำ x นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วตรงนี้คือจุดเริ่มต้นของเรา เราก็ทำ สี่ ไป มันก็จะได้เป็นห้าหลักทั้งหมดนะคะ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะ ต่อไปเพื่อนๆก็ทำสี่ช่องนี้เป็นยังไงคะ พอได้แบบนี้เสร็จ เพื่อนๆทำโซ่ห้านะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็จะได้แบบนี้ แล้วก็พันหัวเข็มสองครั้ง อย่างนี้ค่ะ แล้วก็ทำแบบนี้ ดึงรวบทีละสอง เราจะนับเป็นหลักที่สองนะคะ นับครั้งแรกเป็นหลักที่หนึ่ง หลักที่สอง แล้วก็พันหัวเข็มอีกหนึ่ง เออ อีกสองครั้ง แล้วก็ทำอย่างนี้นะคะ ก็จะได้แบบนี้ พอได้แบบนี้เสร็จนะ เพื่อนๆทำโซ่ห้า แล้วก็ทำ ซี ตรงนี้นะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ เป็นปุ่มแบบนี้นะ นี่ค่ะ แล้วต่อไปก็พันหัวเข็มสองครั้งเหมือนเดิม นี่ค่ะ แล้วก็ทำสามหลัก หนึ่ง สอง สาม แล้วต่อไปโซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พอได้แบบนี้เสร็จเราไม่ต้องทำ เราไม่ต้องทำสี่ตรงนี้นะคะ แล้วก็พันหัวเข็มเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ทำสามหลัก อย่างนี้ค่ะ หนึ่งหลัก สองหลัก สามหลัก พอได้แบบนี้นะคะ แล้วก็ทำโซ่ห้า นะคะ แล้วก็ทำอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ทำ ซี ก็จะได้เป็นปุ่มแบบนี้นะคะ แล้วต่อไปก็ทำอีกสามหลัก โดยการพันหัวเข็มสองครั้ง หนึ่ง สอง แล้วก็สาม ก็จะได้แบบนี้ พอเพื่อนๆได้แบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปเราจะข้ามไปนะคะ โดยการทำหลักตรงนี้นะคะ เราเชื่อมไปเลยนะคะ โดยไม่ต้องทำโซ่ทำอะไรเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ทำสามหลัก หนึ่ง สอง สาม ทำโซ่ห้า แล้วก็รวบสองครั้ง แล้วก็ดึงแบบนี้ ก็จะได้แบบนี้ แล้วก็พันหัวเข็มสองครั้ง แล้วก็ทำหนึ่งหลัก สองหลัก แล้วก็สามหลัก แล้วก็โซ่ห้า แล้วก็พันหัวเข็มสองครั้ง แล้วก็เหมือนเดิม นี่ค่ะ มันจะเป็นทรงสี่เหลี่ยมนะคะทุกคน นี่ค่ะ ตรงนี้ก็เหมือนเดิม ตรงนี้ ก็เหมือนเดิมนะคะ ทำไปตามเซตนี้เลยนะคะ จนกว่าจะถึงจุดเริ่มต้น เดี๋ยวเรามาดูแถวต่อไปกันค่ะ นี่ค่ะ ก็จะแบบนี้ แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สองครั้ง แล้วก็รวบพร้อมกัน พันหัวเข็มสองครั้ง แล้วก็ นี่ค่ะ จะได้แบบนี้ อย่างนี้ค่ะ มันจะเป็นมุมสี่เหลี่ยมแบบนี้เลยนะคะ ตรงนี้เราก็ตัดออก นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูแถวต่อไปกันนะคะ พอเราถักมาถึงจุดเริ่มต้นแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะทำได้ทั้งหมดอย่างนี้นะคะ เป็นสี่ช่องแบบนี้ สวยงามมากเลยค่ะลายนี้นะคะ แล้วเราก็เชื่อมนะคะ โดยการทำ C นับขึ้นไป หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ทำ C ก็จะได้แบบนี้ อย่างนี้นะคะ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะ ต่อไปเพื่อนๆทำโซ่สิบนะคะ อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวทำโซ่หนึ่งก่อนนะคะ แล้วก็ทำ X ไปในตรงนี้ นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้ อย่างนี้นะคะ พอได้แบบนี้เสร็จเพื่อนๆทำโซ่สิบนะคะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แล้วก็ทำ X ตรงกลางนี้นะคะ โดยการข้ามช่องนี้ไป มาทำ X ตรงนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ทำโซ่สิบเหมือนเดิมนะคะ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นี่ค่ะ อย่างนี้นะคะ แล้วก็ทำ X ตรงนี้ นี่ค่ะ X ตรงนี้ค่ะ ก็จะได้แบบนี้ แล้วก็โซ่สิบเหมือนเดิม หก เจ็ด แปด เก้า สิบ พอได้สิบแล้วก็ X หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แล้วก็ X ตรงนี้ แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แล้วก็ X หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แล้วก็ X อย่างนี้เลยนะคะ ทำให้อ้อมเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แล้วก็ X หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะคะ พอมาถึงตรงนี้นะคะ ก็ที่เราทำ X ไว้ตรงนี้นะคะ ทำโซ่หนึ่งไว้ตรงนี้ เราก็ทำ C ไปเลย ก็จะได้แบบนี้นะคะ นี่ ทรงก็จะเป็นแบบนี้นะ พอได้แบบนี้เสร็จแล้ว ต่อไปเพื่อนๆทำโซ่หนึ่งนะคะ เป็นหลักแรกอย่างนี้นะคะ แล้วก็ทำทั้งหมด เอ่อ แล้วก็ทำ X ห้าครั้ง หนึ่ง อ่าหนึ่งแล้วนะคะสอง สาม สี่ ห้าอันนี้ค่ะพอได้ห้าเสร็จนะเพื่อนๆทำโซ่ห้า แล้วก็ดึงก็ทำแบบนี้นะคะแล้วก็ทำสี่ก็จะได้แบบนี้ พอได้แบบนี้เสร็จนะคะ x สี่ครั้งหนึ่งสอง สาม สี่พอได้สี่แบบนี้ก็โซ่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวนะคะนี่พอได้แบบนี้เสร็จแล้วต่อไป เพื่อนๆก็ เหมือนเดิมนะคะนี่ค่ะจิ้มมาแบบนี้ ก็จะได้แบบนี้พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะต่อไป แล้วก็ ทำ x ห้าครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านี่ค่ะในวงนี้มันจะเป็นสามเออเป็นสองแบบนี้อย่างนี้นะคะ แล้วต่อไป นี่ค่ะพอได้แบบนี้เสร็จเพื่อนๆก็ทำเหมือนเดิมนะคะทุกช่องเลยนะคะจะเหมือนกัน นี่ค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วต่อไปหนึ่งสองสามสี่ห้า แล้วก็อย่างนี้ค่ะแล้วต่อไป x หนึ่ง x สอง x สาม แล้วก็ x สี่ แล้วก็หนึ่งสองสามสี่ห้า แล้วก็เหมือนเดิมนะคะนี่ แล้วตรงนี้ก็ ห้า x หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ ห้านี่ค่ะจะได้แบบนี้ ก็ทำไปจนครบทั้งหมดช่องนะคะเดี๋ยวเรามาดูแถบเดี๋ยวเรามาตัดไหมกันเลยนะคะ พอเราถักถึงจุดเริ่มต้นแบบนี้นะคะเราก็ทำ C เลย นี่ค่ะ แล้วก็โซ่หนึ่ง อย่างนี้นะคะแล้วก็เก็บไหมเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้สวยงามๆ เก็บไหมก็ ซ่อนไปก่อนที่เราจะรีดเลยค่ะเพราะว่าถ้าเรารีดเสร็จแล้วนะจะมาซ่อนทีหลังมันจะยากมากเลยนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้ แล้วคอตตอนมันจะแข็งนิดนึง นี่ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ก็จะได้แบบนี้นะคะ ยังไงก็เพื่อนๆก็ลองไปถักดูนะคะ สวยงามมากค่ะ อืม ก็จะได้แบบนี้ วิธีต่อเราก็ต่อเป็นมุมแบบนี้เลยนะคะ เนี่ย มุมนี้ มุมนี้ แล้วก็มุมนี้ เนี่ยค่ะ ตรงปลาย ตรงยอดอย่างนี้เลยนะคะ ยังไงเพื่อนๆก็เอาไปต่อยอดเลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะ ไว้ดูคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน